ฉันเห็นท้องฟ้าที่มันกว้างใหญ่ ไกลออกไปฉันยังอยากรู้ มีแค่เมฆหมอกหรือไม่ใช่คำตอบต้องออกไปนอกกรอบไปให้สุดขอบฟ้าแล้วฉันก็เดิน
สวัสดีครับ ทุกวันนี้นะครับถ้าเราพูดถึงสินค้า OTOP หรือว่าสินค้า 1 ผลิตภัณฑ์ 1 ตำบลเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะครับเพราะว่าเป็นตัวแทนของสินค้าหนึ่งเดียวในแต่ละท้องถิ่นในแต่ละตำบล เช่นถ้าเราพูดถึงไข่เค็มก็ต้องนึกถึงไข่เค็มชัยยานะครับพูดถึงข้าวหลามก็ต้องนึกถึงข้าวหลามหนองมนถ้าพูดถึงกล้วยตากก็ต้องนึกถึงกล้วยตากจากกำแพงเพชรและแน่นอนที่สุดนะครับถ้าเราพูดถึงร่มก็ต้องนึกถึงร่มจากบ่อสร้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับแต่กว่าที่เจ้าร่มบ่อสร้างนั้นจะกลายเป็นสินค้ายอดนิยมเป็นสินค้าสร้างชื่อทั้งในและก็ต่างประเทศร่มบ่อสร้างนั้นมีที่มาอย่างไรบ้างทำไมร่มต้องทำกันที่บ่อสร้างกบนอกกะลาคืนวันนี้เราจะไปตามหาคำตอบที่มาและจุดเริ่มต้นของร่มบ่อสร้างกันนะครับ ต่อและมานะครับจะทำหน้าที่ในการตามหาคำตอบให้กับเราในคืนวันนี้การเดินทางของคนทั้งสองคนไม่ได้เดินทางเฉพาะในหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านในจังหวัดเชียงใหม่เท่านั้นนะครับแต่ว่ายังซัดเซพเนจรไปตามหาคำตอบกันไกลถึงประเทศพม่าเพราะฉะนั้นติดตามการเปิดอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ของร่มบ่อสร้างที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ได้ในกบนอกกะลาคืนวันนี้ครับ
ตอนนี้เราสองคนเดินทางมาที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เพื่อที่จะมาตามหาร่มบ่อสร้างนะคะ ร่มที่สร้างชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราเข้ามาสู่บ้านบ่อสร้างเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แล้วก็จะสังเกตเห็นเลยนะคะว่าสองข้างทางถนนนะคะ ก็จะมีแต่ร่มร่มร่มค่ะ โรงเรียนก็มีร่มนะคะ ร้านค้าก็มีร่ม แม้กระทั่งป้ายซอยนะคะ ก็ยังมีร่มค่ะ แล้วก็ยังไม่เว้นนะคะ ขนาดพื้นที่ของที่จอดรถนะคะ ก็ยังมีร่มค่ะ มากมายละลานตาเลยล่ะค่ะ อุ้ย อันนี้เห็นมาตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่สมัยตัวเล็กๆเลย ร่มบ่อสร้างจะต้องหน้าตาอย่างนี้แหละ
ค่ะ นี้ก็เยอะ
อันนี้เป็นร่มอันเล็ก แล้วก็ทำด้วยกระดาษสาสีสัน ฉูดฉาดมากๆ อันนี้นะคะเป็นลายพิมพ์ค่ะ มีลวดลายมีมังกร
อันนี้เห็นบ่อยค่ะ อยู่กรุงเทพจะเห็นบ่อยมาก ร้านอาหาร ร้านกาแฟชอบใช้ร่มแบบนี้เนี่ย เอาไปตกแต่ง แล้วอย่างนี้เขาเรียกร่มบ่อสร้างไหม
ร่มบ่อสร้าง
ก็ร่มบ่อสร้างนี่แหละเห
ร่มบ่อสร้าง
อันนี้อันนั้นมันเป็นร่มกระดาษ
รอ และอันไหนของแท้ แท้หมดเลย
แท้หมด
แท้หมดเลย
ร่มแบบนี้แปลกๆอ่ะ
มาจาก12ปันนานะคะ
มาจาก12ปันนาเหรอคะ
ไม่ใช่ร่มบ้านเรานะคะ
ไม่ใช่ร่มบ้านเรา
ใช่
พี่ว่าทำไมร่มถึงได้มาโด่งดังมีชื่อเสียงที่บ่อสร้างเป็นสัญลักษณ์ของบ่อสร้างล่ะคะ
คงเป็นพวกงานฝีมือนี่แหละ ถ้าอยากได้ข้อมูลจริงๆเนี่ยไปในศูนย์อุตสาหกรรมทำร่ม
ศูนย์อุตสาหกรรมทำร่ม
ใช่ไหมฮะเขาจะมีประวัติอะไรหมดตรงเนี้ย
มีประวัติ นี่ค่ะศูนย์อุตสาหกรรมทำร่มบ่อสร้างนะคะที่เจ้าของร้านข้างนอกบอกว่าเป็นแหล่งใหญ่ที่สุดในการทำร่มบ่อสร้างค่ะ
กว้างใหญ่ ทำยังไงฉันจึงจะรู้ใครเขาก็พูดกันฉันก็ฟังอยู่ไม่คิดแค่เฝ้าดูต้องรู้ว่ามันเป็นเช่นไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะในนี้แบบว่าร่มเยอะมาก
ค่ะ
นี่เรียกว่าร่มบ่อสร้างทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
จะเรียกว่าร่มบ่อสร้างทั้งหมดก็ได้ค่ะที่มีการที่เราเก็บไว้ทั้งแบบเก่าและแบบใหม่
ค่ะ อืม
ร่มบ่อสร้างดั้งเดิมเลยจริงๆนี่หน้าตาเป็นยังไงคะ
ดั้งเดิมจริงๆนี่จะต้องเป็นร่มกระดาษสาค่ะ
เป็นร่มกระดาษ
อย่างนี้เหรอคะ
กระดาษสาค่ะเห็นเยื่อสาไหมคะ
สาอย่างนี้
อ้าวเหรอคะ
ใช้กระดาษสาทำร่ม
ใช่ร่มสวยๆอย่างนี้เหรอคะ
อ๋ออันนี้เราพัฒนาแล้วค่ะประยุกต์ให้สอดคล้องความต้องการของลูกค้าเพราะว่าสีสันจะฉูดฉาดแล้วก็จะทนกว่าเพราะว่าเป็นผ้าแพร
แบบประยุกต์เป็นผ้าแพรแบบเก่าเนี่ยจะเป็นกระดาษสา
ค่ะ กระดาษสาค่ะ
อืม
แต่มันก็ประยุกต์นานแล้วนะคือเห็นตั้งแต่เด็กๆแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็มีห้อยๆด้วย
แหมร่มบ่อสร้างมีตั้ง200ปีแล้วนะคะ
คุณสมบัติ ของร่มที่เป็นร่มบ่อสร้างประกอบด้วยอะไรคะ
จะต้องประกอบด้วยโครงไม้ไผ่ ด้ามไม้ ตุ้มร่มที่ทำจากไม้เนื้ออ่อน กระดาษสา
กระดาษสา
ที่ใช้หุ้มร่ม
ค่ะ แบบเดิมมีลวดลายหรือไม่มีลวดลาย
เดิมจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีลวดลายและมีแค่2สีก็คือสีดำกับสีแดง
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะสีแดงที่ได้จากดินหรือหินบนภูเขาที่เอามาป่น
ค่ะ
สีดำก็ได้จาก ก้นหม้อที่ขูดมานะคะแล้วผสมกับน้ำมัน
เขาเขียนภาพเนี่ยมันมาเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไงล่ะคะ
ก็ประมาณสัก คาดว่าประมาณสัก50ปีมานี้เองค่ะ
อืม
ก็ชาวบ่อสร้างก็พัฒนาเห็นร่มที่สีสันธรรมดาพอเริ่มมีหลากหลายสีขึ้นก็เริ่มลองแต่งแต้มเพราะว่าคนบ่อสร้างเองก็มีทักษะในด้านการ
ค่ะ
เพ้นท์อยู่แล้วนะคะ
ร่มสมัยใหม่ที่เพิ่งทำกันมาเมื่อไม่กี่สิบปีนี่ก็เลยเป็นที่ติดตาของนักท่องเที่ยว
ใช่ค่ะเพราะส่วนใหญ่คนจะนิยมซื้อแบบนี้ไปโดยเฉพาะน้องอาจจะเห็นบ่อยๆในเวลาเขาใช้ประกวดนางสาวเชียงใหม่ประกวดนางงามก็เลยคุ้นตาว่าน่าจะเป็นแบบนี้
ค่ะ ร่ม ใช่ใช่ ร่มบ่อสร้างทั้งสองแบบนี้คือแบบเก่ากับแบบใหม่
ใช่ค่ะ
มีคุณสมบัติในการใช้งานต่างกันไหมคะ
ต่างกันค่ะแบบเก่านี่จะกันฝนได้กันฝนกันแดดได้จริงนะบางคนไม่กล้าใช้นึกว่าเอาไปประดับเฉยๆ
อืม ใช่
ค่ะแต่แบบใหม่นี่คือกันแดดแล้วก็ประดับตกแต่งบ้าน
ค่ะ
ค่ะ
ใครคิดว่าร่มบ่อสร้างเป็นของที่ระลึกเท่านั้นนี่เข้าใจผิดนี่ลองใช้แบบนี้ดู
ไม่ใช่ค่ะ สมัยโบราณเราก็ใช้ถือกันอย่างเงี้ยค่ะไปตลาด
คะร่มบ่อสร้างนี่มีกี่ประเภทอะคะ
เราลองไล่ดูก็จะมีร่มแบบเป็นร่มเราเรียกร่มผ้าดิบ
นี่นะ
ฮะนี่ร่มบาหลีเหรอคะ
สไตล์ออกมาจากบาหลีนิดหน่อยสไตล์พัฒนามา
สไตล์
สไตล์บาหลี
ค่ะ เป็นร่มผ้าไหมเทียม
ผ้าไหมเทียม
จะมีร่มกระดาษสาดอกไม้นะคะติดกลีบดอก
อืมร่ม
นี่กระดาษสา
โอ้นี่ชัดมาก
ค่ะอันนี้จะเห็นเยื่อสา
เห็นเยื่อสา
ค่ะ ตรงนี้จะมีร่มแพรโคม
ร่มแพร
ร่มเราเรียกแพรโคม นี่เราเรียกอันนี้ร่มกระดาษจีน
ร่มกระดาษจีน ชาวบ้านในบ่อสร้างทำร่มกันสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
บ่อสร้างจริงๆเป็นที่สำหรับประกอบร่มในสมัยโบราณเราประกอบกันที่วัด
ไม่ทุกบ้าน อืมอืม ค่ะ
คือตามประวัติเนี่ยนะคะคือก็เป็นประวัติที่เล่ากันมากว่า200ปีจริงเท็จเราไม่แน่ใจแต่ว่าก็คือว่าร่มบ่อสร้างเนี่ยเขาจะมีการแยกออกไป
ค่ะ อืมอืม
คือโครงร่มจะทำหมู่บ้านหนึ่ง
ค่ะ
นะคะตุ้มร่มอันนี้เราเรียกตุ้มร่ม
อืมอืม
คือส่วนของด้านล่างเนี่ยนะคะก็จะกลึงอีกหมู่บ้านหนึ่ง
ค่ะ เออ
กระดาษสาถ้าคุณรู้จักก็ทำที่อีกหมู่บ้านหนึ่งด้ามร่มทำอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็มาประกอบกันที่หมู่บ้านบ่อสร้าง
โอ้โฮ
อันนี้ก็คือส่วนที่
นี่คืองานทำมือทั้งหมดใช่ไหมคะ
ทั้งหมดค่ะ
เห็นฉันเห็นว่ามันกว้าง
นี่นึกไม่ออกเลยว่าจะกลายเป็นร่มได้ไงเนี่ย
ไงฉันจึงจะรู้ใครก็
ไม่น่าเชื่อนะคะว่ากว่าที่จะมาเป็นร่มบ่อสร้าง1คันนะคะก็ ประกอบด้วยชิ้นส่วนหลายๆชิ้นส่วนค่ะแล้วก็มาจาก2อำเภอ8หมู่บ้านค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือชิ้นส่วนเหล่านี้นะคะไม่ใช่งานอุตสาหกรรมที่มาจากเครื่องจักรขนาดใหญ่นะคะแต่ว่าเป็นงานทำมือค่ะเป็นงานหัตถกรรมพื้นบ้านค่ะ
และเมื่อเราได้เห็นนะคะร่มบ่อสร้างที่วางขายมากมายหลายรูปแบบแล้วเราจะกลับไปตามหาเบื้องหลังค่ะของความยิ่งใหญ่ของอุตสาหกรรมร่มบ่อสร้างว่าชิ้นส่วนต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาจากชาวบ้านที่หมู่บ้านไหนกันบ้างและกว่าจะมาเป็นชิ้นส่วนต่างๆเหล่านี้เนี่ยวัตถุดิบมาจากไหนและทำกันอย่างไรค่ะ
มีเพียงคำตอบเดียวนั้นคำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแสนไกล